How to ผิวใสง่ายๆในตอนนี้เลยคือแบบกัดผิว
โกหก
โอ้ยอ่ะคืออย่างแรกนะ
หลอกลวง
เราจะต้องเอาเนี่ยครีมไปพอกผิวตัวเอง
พอกอะไรล่ะกัดอะไรอุ้ยน่ากลัวไม่รู้แบบนี้อย่าพูดมั่วซั่วนะคะอ่ะเอาไปกิน
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันดีจริงอ่ะ
ดีสิเพราะว่ากลูตามิซี beadlet นำเข้าสารสกัดกลูตาไทโอนและวิตามินซีสุดพรีเมียมจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐานที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นและเขาก็บินข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีปไปผลิตถึงประเทศอังกฤษ
หู
อ่ะที่ต้องไปผลิตถึงประเทศอังกฤษเพราะว่าเขามีนวัตกรรม beadlet ด้วยเม็ด bead ของเขาที่ถูกห่อหุ้มด้วยกระบวนการ encapsulation เม็ดต่อเม็ดทำให้สารสกัดที่อยู่ในเม็ดเนี่ยเมื่อเข้าไปในร่างกายของเราเข้าไปในปากผ่านคอผ่านหลอดลมจากปกติกลูตาไทโอนจะต้องถูกทำลายในกระเพาะอาหารโดยเร็วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะห่อหุ้มไม่ให้เขาถูกทำลายปกป้องการเข้าไปถึงลำไส้เล็กพอเข้าลำไส้เล็กเสร็จปุ๊บเขาก็จะช่วยในการดูดซึมสารสกัดและวิตามินต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้ดีนั่นเอง
โอ้โหที่พูดมาเนี่ยอย่างนี้ฉันก็ต้องเลิกพอกตัวสิ
เลิกได้เลิกค่ะเพราะว่ามันอันตรายต่อผิวมากผิวของเราจะถูกกัดกร่อนแล้วก็น่ากลัวมากทำให้ผิวบางแล้วก็เป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วย
เฮ้ยน่ากลัวมาก
ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยในเรื่องขาวอย่างเดียวนะคะขาวเนี่ยเป็นผลพลอยได้ในการกินกลูต้าแต่จริงๆแล้วกลูต้าที่ดีจะช่วยในเรื่องของสุขภาพของเราช่วยตับทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นส่วนขาวอมชมพูเป็นผลพลอยได้เฉยๆค่ะ
โอ้ย ดีอ่ะขอได้ไหมอ่ะ ลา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 